มาอัปเดตความเคลื่อนไหวโพลผลสำรวจเพจหมอลำดังนะครับที่ได้ทำการสำรวจว่าอยากปะแป้งศิลปินคนใดในช่วงเทศกาลสงกรานต์มากที่สุด ซึ่งก็เป็นไปตามคาดครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังครองอันดับหนึ่งสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับอยากปะแป้งสงกรานต์มากที่สุดนั่นเองครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านกันแล้วกันครับแน่นอนว่าวันนี้นั่นมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเล่าสู่กันฟังกันอีกแล้วสำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับเทรนเทศกาลสงกรานต์มาแรงซึ่งทางเพจดังเพจหมอลำสตอรี่นั่นแหละครับก็ได้มีการเผยผลสำรวจโพลความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการแวดวงการหมอลำนั่นแหละครับก็คือศิลปินได้หยิบยกเอาศิลปินที่มีชื่อเสียงมากมายเลยนะครับที่นำมาทำเป็นผลสำรวจในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ว่าอยากจะปะแป้งใครมากที่สุดนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าทางเพจหมอลำดังเนี่ยก็คือหมอลำสตอรี่เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ไว้เมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับว่าได้มีการทำโพลสำรวจนะครับว่าศิลปินที่แฟนคลับอยากปะแป้งสงกรานต์มากที่สุดศิลปินที่นำมาเสนอนะครับก็จะมีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่ใหม่พัชรีพี่แอนอรดีบอสโจยมนินทร์แม่นกน้อยอุไรพรนกพงศกรอ๊ะอายสกุณาพร ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แพรวพราวแสงทองบอยสิริชัยแป้งณัฐธิดา ไหมไทยหัวใจศิลป์ท็อปนรากรและบิวจิตรชริยาครับประมาณ สิบสี่ คนครับซึ่งก็ได้โพสต์ไว้เมื่อ สอง วันก่อนแน่นอนว่าในช่วงวัน สอง วันแรกที่มีการเปิดโพลนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ใจหายใจคว่ำกันเลยใช่ไหมครับว่าทำไมกระแสน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงเป็นแบบนี้ไม่มีพ่อแม่ เอฟ ซี มาโหวตให้หรือเนื่องจากพี่แอนอรดีนำโด่งเลยทีเดียวมากกว่าเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำไมไม่มีคนโหวตเลยซึ่งก็การแชร์นี้นะครับนอนเห็นผ่านตาในกลุ่มบ้านฮักไม่ว่าจะเป็นบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ้านฮักรวมใจแล้วก็อีกหลายๆบ้านฮักเพื่อที่จะให้เปิดการมองเห็นให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เข้ามาร่วมโหวตกันนะครับหลังจากผ่านสองวันมาแล้วแน่นอนว่าเมื่อวานนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี น่าจะ เปิดโทรศัพท์กันแล้วหรือไม่หรือว่าเพิ่งจะเห็นโพลนี้หรือไม่เพราะว่ากระแสน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพุ่งกระฉูดตามคาดครับนำขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็พี่แอนอรดีอยู่อันดับสองส่วนพี่บอยสิริชัยก็อยู่อันดับสามด้วยคะแนนเปอร์เซ็นต์ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับอันดับหนึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงส่วนพี่แอนอรดีประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พี่บอยสิริชัยประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีคนร่วมโหวตในครั้งนี้ประมาณ หนึ่งห มื่นสี่พัน คนครับซึ่งสัดส่วนประมาณ สามพันหกร้อย คนเป็นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็สัดส่วนประมาณ สามพันสองร้อย กว่าคนเป็นของพี่แอนอรดีนั่นเองครับเรียกได้ว่ากระแสน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ได้สวิงหรอกแต่เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยน่าจะเร่งเคลียร์งานกันหรือไม่ถึงไม่ค่อยได้ที่จะจับโทรศัพท์หรือว่าเปิดอินเทอร์เน็ตหรือว่าเข้ามาท่องโลกโซเชียลมากนักเนื่องจากมันใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยเนาะหลายๆคนที่มีหน้าที่มีการมีงานที่จะต้องเคลียร์ต้องทำเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ก็น่าจะมีความวุ่นวายมากพอสมควรก็เลยไม่ค่อยที่จะเข้ามาท่องโลกโซเชียลมากเท่าไหร่แต่พอว่างเว้นจากการทำงานแล้วก็เข้ามาร่วมโหวตให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกเช่นเคยนั่นแหละครับซึ่งนั่นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มอนิเตอร์ข่าวสารของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดเวลาหลังจากที่เคลียร์ประเด็นข่าวหลักเสร็จแล้วนั่นเองก็มีโอกาสมาอัดคลิปก็อยากจะเข้ามาอัดคลิปให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจที่จะร่วมแชร์น้องอุ๋งอิ๋งร่วมเชียร์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ตลอดไปนั่นเองครับ ต้องบอกกันแบบนี้นะครับว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์หลายคนก็คงกลับบ้านไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ใช่ไหมล่ะครับแน่นอนว่าต้องจับตาไปที่ครอบครัวนี้เลยครับครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงครอบครัวบอสโจยมนินทร์พ่อนนท์แม่บีต่างๆนานาที่จะไปร่วมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่จังหวัดมหาสารคามหรือไม่เพราะว่าในช่วง สองสาม วัน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงกันอยู่ที่มหาสารคามซะส่วนใหญ่ครับซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของบอสโจยมนินทร์น่าจะมีภาพบรรยากาศแบบปีที่แล้วหรือไม่ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร่วมกับพ่อโจแม่นุชพ่อนนท์แม่บีพ่อเอกแม่หน่อยพี่หมอนอิงเข้าไปร่วมรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ตระกูลนามวงศารวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านเมืองที่จังหวัดมหาสารคามนั่นหรือไม่ก็ต้องจับตาแต่เรียกได้ว่าปีที่ผ่านมาทำเอาพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยซาบซึ้งรวมไปถึงมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปตามๆกันเลยก็ว่าได้ครับเนื่องจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไปต่อแถวต่อคิวที่จะร่วมรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่รวมไปถึงพ่อโจแม่นุชเองก็ ขอให้พร ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มาให้พรน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกครั้งหนึ่งส่วนย่าสุภาพก็เรียกได้ว่ามีความเป็นกันเองกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากก็หลานสาวเขาอีกคนนึงอะเนาะก็มีการสาดน้ำเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างคึกคักเลยทีเดียวแล้วก็ต้องจับตาไปที่หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ในรูปแบบไหนเพราะว่าปีที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าคึกคักมากพอสมควรส่วนนี่เลยครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นบุคคลอันตรายอีกบุคคลหนึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์เลยเพราะพ่อแม่ เอฟ ซี คนใดที่ไปให้กำลังใจก็ ระมัดระวังตัวไว้ด้วยนะครับเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ปะแป้งหมดสาดน้ำหมดไม่สนลูกใครเรียกได้ว่าปีที่ผ่านมาก็นัวเนียกันมากกับการปะแป้งแล้วก็สาดน้ำเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างคึกคักตามประสาเด็กน้อยเนาะอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ปีนี้ก็เริ่มเข้าวัยหนุ่มสาวแล้วก็มีความคึกคักที่จะสนใจในช่วงเทศกาลอย่างสงกรานต์นี่ก็จะเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันตามประสาเด็กนี่แหละครับก็ต้องติดตามดูว่าปีนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะมาในลุคไหนกับวันสงกรานต์นะครับจะมีปืนฉีดน้ำไหมหรือว่าจะมีคุจะมี กระบอกน้ำที่จะใส่แป้งดินสอพองหรือว่าแป้งอะไรที่จะนำมาปะแป้ง เอฟ ซี แฟนคลับที่จะไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีไหมก็ต้องรอติดตามบรรยากาศ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าใครที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัดก็ให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางขับรถขับลาก็ถ้าง่วงก็จอดพักกันนะครับหรือว่าใครที่อยู่ระยะไกลใครพอที่จะเปลี่ยนกันขับได้ก็เปลี่ยนกันขับแล้วก็ขับไม่ต้องรีบขับช้าๆบ้านเราไม่ได้หนีไปไหนครับครอบครัวก็ยังรออยู่รอให้กำลังใจรอที่จะเติมกำลังใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่มาสู้การสู้งานกันที่ ในกรุงเทพมหานครหรือว่าตามจังหวัดต่างๆตามหัวเมืองระยองชลบุรีสัตหีบหรืออีกหลายๆจังหวัดที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ต่างเดินทางไปสู้การสู้งานกันนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่เชื่อว่าจะเป็นศูนย์รวมของครอบครัวแล้วก็เป็นการเติมกำลังใจอีกเทศกาลหนึ่งที่ ฝั่งภาคอีสานบ้านเราหรือว่า หลายๆจังหวัดแล้วครับที่จะเดินทางไปพบปะสังสรรค์กับครอบครัวกันก็ใช้ความระมัดระวังมีสติในช่วงเทศกาลสงกรานต์ดื่มก็ให้ระมัดระวังตัวแล้วก็ขับรถขับลาไปไหนมาไหนก็ให้ระมัดระวังเช่นกันครับนี่ก็คือความห่วงใยของช่องศรีธนนชัยหรือว่าน่อนเองนี่แหละครับที่เป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นกันแล้วก็ฝากความห่วงใยไปทางพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่อยู่แดนไกลที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วย และหากใครที่เดินทางกลับช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับว่างเว้นจาก การงานกันแล้วก็อย่าลืมเข้าไป โหวตรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับลูกสาวด้วยนะครับเพราะว่าหลังสงกรานต์แล้วก็อีกแป๊บเดียวเองก็จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมแล้วก็จะปิดโหวตเพื่อที่จะประกาศรางวัลในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยากเห็นลูกสาวอยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าไปเดินพรมแดงที่ไอคอนสยามอีกหนึ่งปีนะครับก็อย่าลืมไปร่วมโหวตรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันครับเพื่อเป็นการส่งกำลังใจส่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งให้เป็นการการันตีว่านี่แหละคือขวัญใจมหาชนของแท้ขวัญใจของ เอฟ ซี ชาวอีสานของแท้ขวัญใจของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศของแท้เพื่อที่จะให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสามารถนำเรื่องราวเกี่ยวกับหนังคายอ้อเนี่ยเข้าไปโปรโมทให้กับพี่ๆสื่อมวลชนที่จับตารออยู่ที่งาน รังประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนั่นแหละครับเพื่อที่จะให้พ่อโจเนี่ยได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกหลายแขนงเพื่อที่เป็นการโปรโมท หนังคายอ้อและนี่ก็คือสรุปภาพรวมกันแบบนี้นะครับก็คืออยากจะนำเรื่องราวดีๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าสู่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันในเรื่องของการประกาศรางวัลว่า เอฟ ซี แฟนคลับอยากปะแป้งใครที่สุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์และแน่นอนครับเป็นไปตามคาดนั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ก็คือบรรยากาศภาพรวมที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงก่อนวันเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้เพราะว่าวันที่ สิบ สิบเอ็ด แล้วก็น่าจะหยุดกันแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตให้อย่างมีสติในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับและหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ